ขอโทษนะคะ มาเยี่ยมคนไข้เหรอคะ
ค่ะมาเยี่ยมคุณมิกค่ะ
คุณปาฏิหาริย์สั่งห้ามคนอื่นเข้าเยี่ยมอะค่ะ
นี่เธอไม่รู้เหรอว่าฉันเป็นใคร จะต้องให้ฉันโทรศัพท์หาคุณปารเมศเพื่อขออนุญาตไหม
คุณวิลวัน ต้องขออภัยด้วยค่ะ เชิญค่ะ
รอตรงนี้แหละ ฉันไปไม่นานหรอก
ค่ะคุณวิ
แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้สาเหตุความผิดปกติของหัวใจมิกถ้ามีเรื่องอะไรกระทบกระเทือนจิตใจ อาจจะทำให้หัวใจหยุดเต้นได้
ถ้าอย่างนั้น วีก็ไม่ควรไปเยี่ยมมิกสินะคะ
คุณปาคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนิ มาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
พอดีว่าคุณวิมาเยี่ยมคุณมิกนะคะ
อะไรนะครับ มิกครับลูก มิก
ป้าคะ เดี๋ยวน้องมิกก็ตื่นหรอกค่ะ
วิมาทำอะไรที่นี่
ก็มาเยี่ยมน้องมิกไงคะ ขอโทษที่มาสะดึกเลยนะคะวันนี้งานวียุ่งมากเลยแต่พอวีประชุมเสร็จวีก็รีบมาเลยนะคะ ว่าแต่ น้องมิกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นแล้วแหละ
ดีใจด้วยนะปา แล้วเรื่องคนร้ายล่ะ เห็นคุณภาคภูมิบอกว่าปารู้วิธีตามหาตัวคนร้ายแล้ว
ปาก็ว่าจะถามจากน้องมิกนี่แหละ แต่มาคิดดูอีกที ว่าอะไรสำคัญกว่ากัน ระหว่างการได้รู้ตัวคนร้าย กับความรู้สึกของเด็กคนหนึ่ง ที่ต้องถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากความทรงจำที่ถูกขุดขึ้นมา
ปา วิขอโทษจริงๆนะ ถ้าวิไม่พาน้องมิกออกไปเล่นข้างนอกอ่ะ น้องมิกก็คงไม่ต้อง
ปาไม่อยากให้วิโทษตัวเอง มันเป็นอุบัติเหตุ
ปา
ต่อไปนี้ ถ้าวิจะมาหาน้องมิก วิบอกปาก่อนนะ
ถ้างั้น วิกลับก่อนดีกว่าค่ะพรุ่งนี้มีประชุมตอนเช้า กลับก่อนนะคะ